ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิป How to Everyday Look 2021
คลิปแต่งหน้าคลิปแรกเลยนะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้นะคะแนนก็จะมาแต่งหน้าลุค everyday ที่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยในปี 2021 ไม่ว่าจะเป็น
เรียนจากที่บ้าน present งานสัมภาษณ์หรือว่าใด ๆ ที่
ใช้ชีวิตออกไปข้างนอกในวันสบายๆ ธรรมดาที่แบบไม่ได้มีถ่ายรูปอะไรกรุบกริบเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้เลย ก็ถ้าพร้อมแล้วก่อนอื่น ก่อนจะไปดูช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้เป็นกำลังใจกันให้หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah.
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็เตรียมผิ วด้วยการลงสกินแคร์ก่อนค่ะ ส่วนใหญ่ที่แนนลงเนี่ยก็จะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์บางๆนะคะ ให้แต่งหน้าติดก็พอค่ะ
How do you look so fine?
หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการทากันแดด ทาไปประมาณ 2 ข้อนิ้วนะคะทุกคน แล้วก็ขั้นตอนนี้สำคัญมากต้องทาทุกครั้งก่อนแต่งหน้านะคะ
On a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะลงลิปมันบำรุงปากก่อน ตอนทาลิปเนี่ยก็จะได้ไม่ตกร่องค่ะ มาค่ะทุกคนหลังจากที่ขั้นตอนบำรุงเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มลงที่ตัว cushion กันเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยพอใช้ไประหว่างวันเนี่ยพอทิ้งน้องเขาไว้สักพักเนี่ยรู้สึกว่าผิวอ่ะมัน glow สวยดีก็เลยชอบค่ะ
I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush
สำหรับแต่งหน้า everyday ของแนนเนี่ยก็จะไม่ได้ลง cushion เยอะมากให้มันปกปิดรอยทุกอย่างให้หน้ากริบนะคะ ก็จะแค่ลงให้สีผิวมันสม่ำเสมอกันก็พอค่ะ
Another minute, hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขอปกปิดรอยประวัติศาสตร์กันด้วยคอนซีลเลอร์นิดนึงค่ะแนนก็จะลงไปที่ใต้ตาที่มันคล้ำนะคะ แล้วก็รอยสิวต่างๆ ถ้าในช่วงนั้นมีค่ะ ต่อไปนะคะมาร่วมสร้างกรอบหน้ากันด้วยน้อง bronzer กันนิดนึงค่ะแนนก็จะใช้เป็นตัวแปรงใหญ่ๆเดี๋ยวมาปัดให้ทั่วหน้าไปเลย ก็จะไม่ได้เน้นสร้างโครงหน้าชัดอะไรมากมาย ก็คือแค่ปัดวนๆให้รู้สึกว่าปัดก็พอค่ะ
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know.
ต่อไปค่ะหลังจากที่สร้างกรอบหน้าให้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมสร้างดั้งให้กับจมูกด้วยนะคะ ก็จะใช้เป็น bronzer ของ Innisfree เนี่ยปัดไปเลยค่ะ เหตุผลที่ใช้ของ Innisfree เนี่ยเพราะว่ามันมีความเทากว่ามันไม่ได้ส้มเท่ากับตัว The Saem เมื่อกี้นะคะ ก็เลยเอาของ Innisfree มาปัดที่จมูกแทนค่ะ
Love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute.
Another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I
ต่อไปนะคะมาเริ่มกันที่งานคิ้วค่ะมงกุฎของหน้าของเราสำหรับสีอ่อนเนี่ยก็จะใช้เขียนบริเวณหัวคิ้วค่ะ ส่วนสีเข้มเนี่ยก็จะใช้เขียนบริเวณหางคิ้วค่ะสำหรับใน everyday look เนี่ยก็คือจะเขียนไปตามโครงคิ้วเลยไม่ได้ใช้เป็นตัว auto ขึ้นโครงให้มันเป๊ะก่อนนะคะ
Stay a minute, another minute.
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเอา spoolie มาปัดให้มัน blend ฟุ้งเข้าหากันค่ะ เอาละค่ะทุกคนก็ครึ่งทางมาแล้วนะคะ ก่อนที่จะ move on ไป point makeup อื่นๆเนี่ย ก็จะใช้เป็นเจลปัดคิ้วใสตัวนี้ของ Etude นะคะ ปัดเพิ่มสร้าง volume ให้ขนคิ้วให้มันมีเส้นขนเพิ่มขึ้นมาเยอะนิดหน่อยค่ะ
How do you look so fine?
สำหรับบริเวณที่นันจะใช้ตัวนี้นะคะนั่นก็จะปัดแค่หัวคิ้วเท่านั้นค่ะ ส่วนตรงกลางกับหางคิ้วเนี่ยก็จะปล่อยเป็นธรรมชาติของเขาไปเลย
On a second, I love this moment, yeah. Stay a minute.
มาค่ะทุกคนมางานพวงแก้มที่เรารอคอยนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เนี่ยปัดไปบริเวณหน้าแก้มจนถึงโหนกแก้มสำหรับตัวนี้นะคะ ปัดไปได้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าสีมันไม่ได้เข้มมากเพราะฉะนั้นปัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็อ่อนเอง ต่อไปนะคะ เราจะปัดแก้มสีเดียวไม่ได้ค่ะทุกคนแนนก็จะใช้อีกสีหนึ่งที่เข้มกว่าค่ะ มาเติมตรงที่หน้าแก้มให้หน้าแก้มเนี่ยมันเป็นกระจุกแล้วก็ pop up ขึ้นมาค่ะ
To make love, promise you I'm not
สำหรับสีเข้มก็ต้องปัดระวังระวังกันหน่อยนะคะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตูดลิงไปได้ค่ะ
Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาโฟกัสที่งานตาค่ะแนนก็จะใช้แปรงหัวฟุ้งๆเนี่ยเอาสีเดียวกับที่ปัดบริเวณหน้าแก้มเนี่ยมาทาบริเวณเปลือกตาให้ทั่วค่ะ ทาทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างเลยนะคะ
This moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็จะเช็ดลิปตัวที่เราทาบำรุงไว้ตอนแรกนะคะ ก็จะเช็ดออกแล้วก็มาเริ่มที่ทาลิปกันเลยค่ะ เราไม่ได้ปัดแก้มสีเดียวฉันใดลิปก็ไม่ได้สีเดียวฉันนั้นนะคะ สีแรกเนี่ยที่จะทาเป็น base ไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นสีออกนูดๆทาไปให้ทั่วบริเวณทั้งปาก แล้วก็จะใช้เป็นแปรงอะค่ะ มาเกลี่ยให้มันฟุ้ง
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much.
หลังจากนั้นนะคะก็จะหาเป็นสีที่ 2 ที่เป็น tint ด้านในนะคะ ทาให้สีมันเข้มขึ้น ให้มันลิงก์กับแก้มค่ะ
I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a
โอ้ ทุกคนลืมจริงอะไรจริงนะคะ สุดท้ายจะทำให้หน้าเนี่ยเงาวาวตลอดทั้งวันก็คือตัวนี้เลยเป็น Hourglass จะปัดเป็นตัว finishing powder ไปให้ทั่วหน้าค่ะ ก็คือลุคนี้เนี่ยจะไม่ปัดไฮไลท์ก็จะเป็นปัดเป็นตัวนี้แทน แล้วก็ไม่ได้ปัดมาสคาร่าหรือว่ากรีดอายไลเนอร์ด้วยค่ะ
Another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute. Stay a minute.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดู
Stay a minute,
finish look พร้อมๆกันเลยค่ะ
another minute. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ finish look ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ
Hold on a second.
เป็นลุคง่ายๆที่ เชื่อว่า
Love this moment, yeah.
น่าจะแต่งตามกันได้
Stay a
สบายๆ
อ๋อสำหรับผมเนี่ยก็คือไม่ได้เป็น everyday แบบนี้ทุกวันนะ
minute, another minute.
อัน นี้ก็คืออัดคลิปก็เลยแบบว่า
Hold on a second. I love this moment, yeah.
ม้วนผมเพิ่ม
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะไปแต่งตามกันได้ แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆ ใช้เบอร์อะไรสีอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะแนบเพิ่มเข้าไปให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ก็หวังว่าจะ enjoy กับวิดีโอนี้เนาะ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เก็บไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทน ต์อื่นๆ
Don't you love when we take our time to make love?
ที่กำลังจะตามมานะคะก็สำหรับวันนี้ จบแค่นี้
Promise you I'm not wasting time.
ไปก่อน สวัสดีค่ะ
In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo.